ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาว eFootball ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของรีวิวหลังเล่นนะครับ วันนี้ก็เป็นคิวของกองหน้าตัวแจกฟรีครับอย่าง Darwin Nunez นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวแจกฟรีกิจกรรมของขวัญปีใหม่นะครับในสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ก็หมดเขตหรือยังอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันนะครับ โดยนูเนสร่างนี้นะครับก็ เข้ามาพร้อมกับสไตล์ Goal Poacher นะครับเป็นของขวัญปีใหม่นะครับสำหรับใครที่แลกมาแล้วหรือแลกตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ นูเนสร่างนี้ก็เป็นการ Showtime ของลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนสไตล์การเล่นก็เป็น Goal Poacher ครับตำแหน่งการเล่นก็คือเล่นได้ทุกตำแหน่งในเกมรุกนะครับถ้าใส่ boost มานะ ส่วน stat overall ตัวนี้ผมอัพมาเป็นอัพ auto นะครับง่ายดีนะครับ ก็สามารถอัพตามกันได้นะพื้นฐานครับอัพ auto ครับส่วนร่วมเกมรุก 91 นะครับ ball control 76 นะครับการเลี้ยงบอล 77 นะครับมี finishing 91 นะครับลูกโหม่ง 85 นะครับ มีลูกปั่นโค้งที่ 76 นะครับ แล้วก็มี speed ต้นอยู่ที่ 97 เลยนะแล้วก็ความเร็วที่ 91 นะครับ kicking power 88 นะครับกระโดด 84 อาจจะน้อยหน่อยนะครับสำหรับ skill bullet นะครับก็มี skill โหม่งแต่ก็กระโดดน้อยนะ stamina 90 ครับ ส่วน boost นะครับผมใส่เป็นสัญชาตญาณกองหน้านะครับก็บวก 1 นะครับการยืนตำแหน่งนะครับส่วนร่วมเกมรุก ball control finishing นะครับแล้วก็ ความเร็วนะครับ ส่วน skill ก็มี double touch heading นะครับ bullet header นะครับ long range curler นะครับ dribbling shot long range shooting first time shot ก็มี skill ยิงจุดโทษแล้วก็ fighting spirit นะครับ ส่วน skill เพิ่มเติมก็อันนี้ผมก็แนะนำแค่เป็น super sub แล้วก็ skill เอาตัวรอดต่างๆนะตัวนี้ผมก็ยังไม่ใส่นะครับแต่ว่าผมก็ใช้เป็นสำรองอยู่นะ <laughs> ส่วนตำแหน่งการยืนนะครับก็ยืนได้หมดเลยนะครับทั้งกองหน้านะครับ แล้วที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ อันนี้แต่ผมใช้เป็นสำรองของฮาแลนด์นะตัวนี้ก็กองหน้าล้นทีมใครที่ใช้เป็นตัวหลักก็ เดี๋ยวผมจะมีวิธีการ บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเกมรุกเราขึ้นฝั่งไหนเป็นหลักนะครับ ผมแนะนำให้เอานูเนสไปยืนฝั่งนั้นนะถ้าเราเล่นหน้าคู่นะครับถ้าเล่นหน้าเดี่ยวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าโดยความคิดส่วนตัวครับนูเนสร่างนี้ก็คือมีการจบสกอร์ที่แบบ มีลูกยิงปาฏิหาริย์นะนึก <laughs> เหมือนจะยิงไม่ได้นะแต่ก็ยิงได้นะครับแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะครับทั้งที่ค่า stat การยืนตำแหน่งค่อนข้างน้อยนะ แต่หาตำแหน่งดีมากนะครับ ถ้าอัพเพิ่มเป็นการจบสกอร์หรือ boost จบสกอร์นี่ก็คือตอบโจทย์นะครับเพราะว่าผมมองว่า เป็นการวิ่งมันหาตำแหน่งได้ดีดีกว่า stat ที่มีอ่ะนึกออกไหม แล้วก็ใครที่มีกองหน้าเยอะๆนะครับก็สามารถใส่เป็น super sub ไปลงมาเปลี่ยนเกมนะครับเหมือนผมนะที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็นูเนสร่างนี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้เล่นบอลหลายจังหวะนะครับ เน้นแบบหน้าตัวจบสกอร์เลยนะครับ แตะได้ก็คือสับเลยนะครับ ไปวัดกันทีหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ นูเนสนะครับสำหรับในความคิดผมนะสำหรับใครที่แลกมาแล้วเล่นแล้วเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับที่ใต้คลิปนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันครับบาย